Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะเออ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การ แตกของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีสูตร การเล่นของแต่ละเกมด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้า มาหลากหลายเกมเลย เออ ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ เออ ใครที่ตามกลุ่ม ตามเวลา bonus time ไม่ทันก็ ถามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะว่าเกมอะไรมาแตกนะเพื่อนเออ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมตีไก่นะจ๊ะ ไก่แจ๊กคึกคักอะไรอย่างเงี้ย เออ มาผมวันนี้ผมใช้ ใช้ทุนแค่เจ็ดสิบบาทนะเพื่อน เออ มา ไม่รู้ว่าวันนี้พระเจ้าจะช่วยโชคหรือเปล่า เอ้ย พระเจ้าช่วยคุยขวดเออ วันนี้พระเจ้าจะช่วย เอ้ย ฮัลโหล สวย ยังไง เออ มาตีเข้าไปดีดอกนี้ ยังไงหรอ อุ้ย โอ้ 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 เพื่อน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  โอ้ละดอกนี้ โอ้ละน้องละดอกนี้ พี่จะนำไม่น้องเอ้ยบ้าไปแล้ว ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะเออ อือหือ อือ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  ยังไง โอ้โหแต่สุดท้ายยังไงต่อละนองนี้ อืมไอ้เหี้ย โอ้ย มาดิ ก็มาดิฮุกฮุกแงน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  โอ้ย สวยงาม ยังไงต่อแล้วดอกนี้อือหือไม่มานะจ๊ะ ไม่มานะจ๊ะแต่มันมาแล้วดอกนี้ยังไงต่อสวยงามพระรามแปดโอ้โหมันมาแล้วหนึ่งร้อยโอ้ โอ้แล้วดอกนี้อือหือตีอย่างมันเลยเพื่อนๆตอนนี้เอาทุนได้กำไรมาสองร้อยบาทเมื่อกี้ ก็เหลือร้อยเก้าสิบกว่าบาทแล้วดอกนี้ยังไงต่อโอ้มัน combo สุดติ่ง combo สุดติ่งโอ้เต็มหน้าจอเพื่อนโอ้ย combo สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงแล้วดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ล่ะเฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะเพื่อนโอ้โห ปังไม่ไหวเลยแม่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะเออกล้วยปิ้งหรือเปล่าเออพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งนะเออ อียะ มาดิมาหน่อยดิวะ มาหน่อยดิวะน้องๆ เอามาหน่อยดิวะเหี้ยเกินไปหรือว่าเกินปุยมุยแล้วเปล่าโอ้โหเกินปุยมุย ไอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล เออสวยมาหน่อยดิโอ้โหตีแค่เนี้ย ตีแค่เนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ตีหูฉีกไปเลยเออนี่ไงตีหูฉีกไปเลยโอ้โห โอ้ยแล้วเนาะ เออแล้วเนาะเดี๋ยวเราเสื้อในอะถอดเอาไว้เลยเอ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยลองไม่ได้ เออ อ่ะเรามาพายเรือกันดีกว่ามาอ่าแจวมาแจวจ้ำจึกนังนิ่งไหลลึกนึกถึงคงเจ้าแจวมาแจวจ้ำจึกนังนิ่งไหลลึกลึกหลึงลงแล้วแล้วมาแล้วลากหลึงลี่ลี่ลง <laughs> แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำดิ้งไหลลึกลึกเออไอ้เหี้ยเพี้ยนเลยเนี่ย ยังไงดอกนี้โอ้โหยี่สิบแปดบาทมาแล้วจ้ะโอ้ยไก่ต้องห้าสิบบาทยังไงต่อเลยดอกนี้โอ้โหได้มาอีกร้อยกว่าบาทแน่นอนร้อยกว่าบาทแน่นอนดอกนี้โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะโอ้โหกำไรมาสามร้อยเก้าสิบหกใกล้เก้าสิบห้าบาทแล้วนะโอ้ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกหนึ่งลงแล้ว แล้วมาแล้วล่างไหลนิ่งไหลลึกนึกหนึ่งลงแล้ว แล้วมาแล้วและและอึนจะอึนจะอึนนะ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเลยนะไม่ใช่กล้วยทอดแล้วไอ้เหี้ย เด็ดแปดแม่งเลยหมันไส้สวยงามตอนนี้มันต้องมันต้องขึ้นดิเออสวย ยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้ยตีไก่ตีหูฉีกไปเลยตีตาบอดไปเลย ตี น่วงไปเลยตีไอ้น่วงไปอีก ยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โหไม่มาดอกเดียวดอกเดียวดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เฮ้ยน้องๆดูดิดูดิดูดิได้มาสองร้อยยี่เอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะเออเหี้ยกูก็พูดผิดพูดลน คำว่าลนอ่ะอืม ก็เอาทำไงได้นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนโอเคหรือเปล่าย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออจะมีเปอร์เซ็นต์การบอกของแต่ละเกมนะ เออว่าแตกไงแตกเท่าไหร่แตกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีสูตรบอกด้วยว่า เกมนี้มันเล่นยังไงกดอะไรยังไงอืมโอเค you know ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออสวยงามตีเข้าไปอีกยังไงโอ้ย โอ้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 เย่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  โอ้ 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 ดอกนี้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเลยพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเลยเฮีย โอ้โหได้มาสี่ร้อยแปดสิบสองอุ้ยมันคอมโบดีนะเพื่อนเออ ก็ขอขึ้นเบ็ดเลยละกันไม่ไหวละไอ้เหี้ยกูไม่ได้วันอยู่แล้วน้องน้อง มาดิก็มาดิ ยังไงยังไงล่ะน้องยังไงล่ะน้องยังไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยงามยังไงต่อตอนนี้ตีหูขาดไปเลยฮะยังไง ยังไงมันคอมโบดีจริงๆสิบมาแล้วจะยังไงต่อโอ้โหเคไม่ลงช่องแรกนะจ้า แล้วดอกนี้ได้ไหมเท่าไหร่ล่ะเฮ้ยสามร้อยสี่สิบห้านะ เออสามสี่ห้าเลยนะเมื่อกี้เออ ก็ ใครที่เข้ามาชมคลิปผมเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำเด้อไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ โฟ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 โยโยโย แจวมันแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมันแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกหลงลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย กูว่ามันเงียบแล้วตอนเนี้ยกูว่ามันเงียบแล้วไอ้เหี้ยจากพันพันกลางๆอ่ะ ตอนนี้เหลือพันต้นๆไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าล่ะเฮ้ย อือหือสวยงามกุมบนดีเดียวมันมาเลยยังไงตอนแล้วตอนนี้อือหือตีหูฉีกไปเลยตีหูขาดไปเลย ยังไงเราตีหูระเบิดไปเลยเหี้ยตีปากหลุดไปเลยตอนนี้ได้มาสามร้อยสามสิบหกบาทนะเพื่อนเอ้ย อีกเอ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 กเป็นอะไรครับคุณ ว้าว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  อ่ะให้มันปั่นเอ๊ะ ขึ้นเบ็ดด้วยทุกคน ให้มันปั่นเองดีกว่านะสัก สักกี่หมุนดี ห้าสิบหมุนไปแล้วกันเทอร์โบสักหน่อยไหม เอาเทอร์โบสักหน่อยไหมฮัลโหล อย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ย เขาหน่อยก็ดีมั้งฮัลโหล เอาโทษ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 แม่งขึ้นมาเฉย มีลุ้นว่ะทุกคน มีลุ้นว่ะ ยังไงดอกนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ลงเว้ยน่าเสียดาย โอ้ย ยังไงยังไงโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาเรื่อยๆเลยดอกนี้ โยเยเออาร์โอยูเฮ้ยเฮ้ย กูว่ามันเงียบอยู่นะ กูไม่น่าเปิดเทอร์โบเลยนะฮัลโหลไปสักสามสิบหมุนไปเพื่อน โอเคหรือเปล่า เออโอเคอายุเลยดิ หมุนเดดเดดเดดเอาวะเอเอวะเอเอวะเอเอเอ ให้ฉันรู้และเธอ รักเธอได้ไหม สวยงาม สวยงามดอกนี้โอ้โหสามร้อยสามสิบสองบาทนะเพื่อนเออ ก็เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทนะเจ็ดสิบบาทนะเออ ไอ้เหี้ยวันนี้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเลยเออ ใครที่ชมคลิปผมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อน โอเคหรือเปล่า หาว่ายังวะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยละกันเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเนาะเออ ก็จะมี เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเออว่ามันแตกเท่าไหร่อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง แล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเด้อก็จะมีสูตรบอกการกดของการเล่นของแต่ละเกมด้วยนะเออก็เข้าไปกันได้แต่ตอนนี้ทำไมมันเงียบจังเลยเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล สวยงาม กูต้องปั่นเองใช่ไหมเนี่ยฮัลโหลกูต้องปั่นเองใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าน้องๆเกินไปหรือเปล่าโอ้ยมันมาเลยจ้าสวยงามยังไงตีตีเข้ามีลุ้นนะมีลุ้นนะมีลุ้นนะ มีลุ้นนะยังไงต่อโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะโอ้โหไม่มาแล้วจ้า โอ้เจอที่รักโปรดฟังฉันที ไม่ใช่ไม่รักแต่เวลามันไม่มี โอ้โหเงียบเลยเพื่อน โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหตีนเข้าไปดิ ปัดเอ้ยปัดเอ้ยเอ้ยโอ้เอาโย มา เฮีย ขอสามสิบหมุนเปิดเทอร์โบไปด้วยเพื่อนๆถ้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าอีกทีนี่คือแบบ โกรธเลยอะ โกรธจริงอะพระเจ้าช่วยไม่กล้วยปิ้งเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงๆเหรอนี่ มันจะเป็นจริงเหรอเหรอสวยงามจะมาแล้วสองร้อยกว่าบาทยังไงโอ้โห แล้วดอกนี้ได้มาสามร้อยยี่สิบบาทเออกูนึกว่าจะหายไปเลยนานๆมาทีอะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ย โอ้โยสวยสวยโอ้โหเยี่ยมมึงไม่ combo เหมือนตอนแรกเลยอะโหล เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าอะเฮ้ย โอ้ยโอ้เพื่อนๆโอ้หมดบาเลยจ้าโอ้ยกูเลิกกูเลิกดอกนี้ตียาวๆไปตียาวๆไปอีกโอ้ combo อย่างนี้ combo อย่างนี้คือแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยไม่เล่าเพื่อนๆสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยแล้วดอกนี้ได้ไม่เท่าไหร่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปดร้อยเข้ามาแล้วจ้าเก้าร้อยเข้ามาแล้วพันแล้ว เฮ้ย พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทนั้นเพื่อนเออ มา ดอกสุดท้าย ขออีกสองหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ นัดเดียวนัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายพ้น ไอ้เฮียพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งว่ะอยู่ๆก็แตกเฉยเลยเพื่อน โอ้ย my god โอ้ my god โอ้ my god ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เลยพันสามร้อยนะเออมาพาปาพอแล้วเออเพื่อนๆก็ใครที่ชมคลิปอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อน เออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนเออ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเออ ไปก่อนละกันวันนี้ได้กำไรมา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะเออเอาทุนมาแค่เจ็ดสิบบาทนะเพื่อนเออก็ ขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนโอเคหรือเปล่า อ่าโอเค are you ready? What the that what A E O.